สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายอ้อยมาแล้ว หลังจากห่างหายการทำคลิปไปนานเพื่อนๆ
ตลาดวงกบ
ไม่ค่อยว่าง มัวแต่ทำปลา แต่วันนี้วันเสาร์เนาะปลาก็ไม่ติดเยอะก็เลยไม่ได้ทำแต่หันมาทำงาน ปิดงบดุลของเงินล้าน เคลียร์ให้เสร็จเสาร์อาทิตย์ค่ะเพื่อนๆ แล้วจะได้ไปเบิกดอกวันจันทร์ เพื่อเอามาไว้เป็นค่าใช้จ่าย ในกองทุนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ มีอะไรล่ะ อยากจะเล่าถึงเพื่อนๆ YouTube ที่อยู่กกอกกันเนาะยายอ้อก็มีความฝันแล้วก็มีความหวังว่าสักวันหนึ่งอยากจะไปร่วมทีมในการทำบุญนู่นนี่นั่นเนาะ <coughs> ทำด้วยแรงใจและแรงกายเนาะแต่แรงทรัพย์ก็คงจะขาดเขินซะหน่อย <laughs> เพราะทุนทรัพย์เราก็มีแต่มีน้อย ไม่ใช่ไม่มีมีแต่มีน้อยเนาะมีแต่มีน้อย น้อยเราก็ช่วยน้อยนั่นแหละ สักวันหนึ่งฝันว่าสักวันหนึ่งเราก็คงจะมีโอกาสเป็นหนึ่งในนั้นที่ถูกหวย ปู่อาจจะยังจัดสรรไม่ถึงคิวเราก็ได้เนาะพี่น้องเนาะใกล้แล้วละใกล้ ได้19มาซื้อแต่ลอตเตอรี่จ้า เอกชนนางไม่เล่น ถ้านางเล่นเอกชนนางก็คงจะได้
แม่ แม่จำได้ไหมตลาดมังกรอยู่ตรงไหนอ่ะ
หนูจะไปซื้ออะไรครับ
ชื่อปลาทอง
จะซื้อปลาทองหรือจะซื้อกุ้ง
ปลาทอง
ซื้อมาแล้วมันไม่เลี้ยงมาเลี้ยงมันไม่มีออกซิเจนเนี่ยมันจะตายครับ
แม่ค่อยซื้อวันหลังก็ได้
ไปซื้อตรงไหนล่ะครับ
ซื้อที่ตลาดบางกำ
มันไม่มีขายครับ
ซื้อกุ้ง
อยากให้ทุกคนดูหลานหน้าหลานจังเลยตอนนี้ หลานกำลังออดอ้อนแม่ใหญ่ครับแม่ใหญ่ครับ
หอยแครง
อยากได้นู่นอยากได้นี่ครับ เวลาอยากได้อะไรก็พูดเพราะครับแม่ครับแม่ครับแม่เด็กเนาะเด็ก เมื่อไรถึงคิวเราพี่น้อง เมื่อนั้นเราจัดสรร เราจะไปหาองค์ปู่กัน องค์ปู่ปาริจิตกันแล้วก็ไปพบจะเจอเพื่อนๆ YouTube พี่ๆน้องๆที่อยู่ที่นู่นกันนะครับ ยังไงก็ปู่ก็จัดสรรให้ลูกเร็วๆทีนะคะ เพราะว่าลูกก็มีธุระ ที่จะไปทำที่สกลนครในช่วงเดือนเมษาถึงกันยายน อยากให้ปู่จัดสรรให้ลูกสักครั้งหนึ่ง
วันนี้
ไม่ต้องมากก็ได้ปู่ เอาค่าน้ำมันไปกลับสักค่ากินค่าอยู่สัก10,000ก็พอ รังสรรค์ไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง เอาน้อยๆค่อยๆเป็นค่อยไป
หนูเคยไปปล่อยแมวตรงนั้น
ตรงไหนลูก
หนูเคย ไปปล่อยแมว ปล่อยแมวที่ป่า ปล่อยแมวที่ป่า ปล่อยแมวที่
โอเคโอเค
ปล่อยแมว
อย่ารับทราบแล้วอุ้ย จะบอมจะหลับไหมนะ เหมือนจะบอมจะง่วงนอนนะนยายว่า ใช่ไหม นะเพื่อนๆ สักวันหนึ่งถ้า แต่มันก็ต้อง มีดวงมาด้วยแหละพี่น้องเนาะ การที่จะได้โชคได้ลาภก็
ไม่ตก
ขึ้นอยู่ที่บุญเก่า
แม่เขาตก
เห็นไหมพี่ อย่างยายอ้อยได้มา19แท้ๆยายอ้อยยังไม่ซื้อไม่ใช่ไม่ซื้อ ซื้อลอตเตอรี่ ถ้า ซื้อลอตเตอรี่19แต่เราเอามาเล่นเอกชนตัดเล่นเนาะ ยายอ้อยเป็นคนที่ไม่ค่อยโลภมากกับพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่ค่อยชอบเล่นด้วย ถ้าลอตเตอรี่เนาะไอ้ถ้าเอกชนเนาะพอถูกเยอะๆมีแต่เจ้ามือเขาจะโกงอย่างนั้นจ่าย 10% มั่งครึ่งหนึ่งมั่ง <coughs> แต่งวดหน้าเล่นอะไรแล้วพี่น้อง <sighs> อยาก ต้องสะสมสร้างบุญไหมเนาะ ทำพรุ่งนี้วัน ตรงกับวันเกิดแล้วเกิดวันอาทิตย์เนาะพรุ่งนี้ทำอะไรใส่บาตรกันดีครับน้องเจบอมครับ เอ็นเบาะลงก็ได้ลูกหนูจะนอนเลยเหรอ ยายว่าหนูจะหลับแล้วนี่
หนูไม่หลับ
หลับยายเห็นหนูจะหลับแล้ว
หนูไม่หลับหนูแค่ทำหน้าแบบนี้
เอาโอเคโอเค หนูชอบทำหน้าแบบนี้หรือเปล่าจริงหรือเปล่าครับ
เฉย
สรุปแล้วหนูจะไปซื้ออะไรครับ
แม่หน่อยแม่บอก
ชวนหลานจะไปถ่ายทำคลิปพี่น้อง พอนางขึ้นรถปุ๊บ นางก็จะบอกว่าไปเอาซื้ออะไรนะครับ นายบอกนายไปซื้ออะไรนะ
ปลาทอง
ปลาทอง แต่ปลาทองมันไม่มีออกซิเจน เดี๋ยวมันก็ตาย
มี
แล้วไม่มีบ่อเลี้ยงมันแล้ว ไม่เลี้ยงหรอกลูก
แม่
ซ
ซื้อต่อื้
อกุ้งดีกว่า
กุ้งกำกับตัวเป็นๆจะแบบ จัดตัวเป็นๆเลย
ไปเนาะไม่ต้องซื้อหรอกปลาทองเนาะ
จัดตัวเป็นๆเลยนะกุ้งก็เป็นกุ้งกับ
กุ้งเป็นๆนะต้องไปดูที่ร้านมันก่อนมันมีไหมโอเคไหมครับ เดี๋ยวยายพาไปดูนะ สัญญากัน ไฟ
แม่
ครับ
กลับไวๆนะ
โอ้ย
ไม่ใช่
ครับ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 
หนูพูดตอนที่ไป
เนี่ยมันจะค่ำแล้วเนี่ยมันจะมืดแล้วเนี่ย เนี่ยมัน4 5 6 โมงแล้วเนี่ยมันจะมืดแล้วเนี่ยให้แม่กลับไวๆขี่รถไปถึงก็มืดแล้วเนี่ย อาจจะชวนหลานไปเป็นเพื่อนถ่ายทำคลิปอยู่ในบึง อะไรนะบึงตะเคงเหรอลูก
ตลาดเป็นตะเค็ง
ที่แม่หมิวเคยพาหนูไปอ่ะ หนูก็จะอ้อนยายกลับอยู่งั้นแหละ
ใช่หนู บอกว่า ไปตอน ไปไวๆตอนนี้ไปตลาดเสร็จแล้ว
โอเค ครับครับโอเคคลิปนี้ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วเพื่อนๆมันไม่มีอะไรมากมายเนาะก็คุยกันเล่นๆขำๆฮาๆสวัสดีค่ะ